รอรถเมล์อยู่นะคะ จะไปหาหมอ นี่รถเก็บขยะที่เดนมาร์กนะคะ วันนี้ไปหาหมอเสร็จก็ จะไปทำงานต่อนะคะ ตอนนี้กำลังรอรถเมล์อยู่ค่ะ รถตำรวจมาทำอะไร วิ่งไปทั่วเนาะ ตรงโน้นเป็นสถานีรถบัสนะคะ แต่ว่าเขาทำถนนรถไฟก็เขาย้ายให้มารอตรงนี้ นี่ค่ะป้ายรถไฟ ป้ายรถเมล์ตอนนี้ก็แปดโมงห้าสิบสองนาทีนะคะทุกคน แปดโมงเช้า สวัสดีนะคะ กำลังรอรถเมล์ไปหาหมอกันค่ะ ไปตรวจเช็คร่างกายประจำปีนะคะทุกคน เจาะเลือด ดูนกดูบรรยากาศค่ะ ไม่รู้รอรออีกกี่นาทีนะคะเนี่ย แต่เขาบอกวิ่งทุกสิบนาทีเนาะ หมอเขียนมาเลื่อนนัดอีกจาก เก้าโมงสามสิบเป็นเก้าโมงสี่สิบ จราจรที่เดนมาร์กค่ะทุกคน อากาศดีมาก เรามีเวลาอีก สี่สิบห้า นาทีนะคะ ที่จะนั่งรถไฟ เอ่อ นั่งรถบัส นี่เราจะนั่งสายนี้ไปนะคะ Lunch โอ้ รถมาแล้ว นั่งอยู่บนรถเมล์แล้วนะคะทุกคน ไปด้วยกันค่ะ แม่ก้าวเป็นไงมั่ง สบายดีไหม โอ้ย ย่านันคิดถึง เอ่อ ย่าไปเช็คร่างกายค่ะ ตรวจเลือดเช็คร่างกาย ประจำปี
Nej.
เป็นยังไงมั่ง เป็นยังไงมั่ง กลับมายัง กลับมายัง กลับมาที่บ้านยัง
At være på
จะไปหาหมอ สบายดีนะแม่กาว <coughs>
Nej. Nej.
ย่านันก็เรื่อยๆเหมือนกัน สบายมั่งไม่สบายมั่ง
Nej, nej.
ไอคอกคอกแคกแคก
Du er sikker på,
เป็นมา เป็นมาได้สองอาทิตย์แล้วแม่กาว
Tydeligt.
คิด
Hvordan kan du forvente, at han skal være tydelig, hvis du ikke er?
อยาก บอกว่าคิดถึงเด้อ
Du vil ønske, at det kommer du nok til at gøre et stykke tid. <laughs> Jeg kan ikke finde ud af det.
พานั่งรถเมล์ชมเมือง <laughs> สายๆอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนบนรถบนรถเมล์เพราะว่าเขาไปทำงานกันหมด หลายเดือนเลยแม่กาวไม่ได้เจอกัน
Okay, men er det ikke, det er måske også lidt sjovt at aftale, at man skal det,
ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันแม่กาว ก่อนจะเป็นอะพี่ถ่ายท้อง
når man
กินอาหารมาแล้วก็ถ่ายท้องทั้ง คืนเลย
Jamen, jeg var, jeg var der.
แล้วก็ตื่นเช้า มา
Jeg født mig engang, så
อ้วก แล้วก็หยุดถ่ายนะ หยุดถ่าย แล้วก็ไอ อีตอนนี้ไอแห้ง
Ja.
Næste stop, Industridalen.
Jeg var aldrig til Arsenal.
เหมือนคันคอไงก็ดูแลตัวเองเด้อแม่กาว ขอบคุณมากๆเลย
Det lukkede faktisk omkring Grønland. Ja.
ย่าก็เรื่อยๆ
Nej, det er først efter. Okay, så det lukkede omkring, da jeg var tretten eller fjorten.
ได้กินเงินเดือนเขาตั้งแต่ปีที่แล้ว
Jo.
เอ่อ เดือนอะไรนะเดือนกรกฎาปีที่แล้ว
Det er også
จนถึงทุกวันนี้ยังไม่ได้กินอีกเลย <laughs>
Jeg troede, det var lukket.
เออ ทำไปเรื่อย
Jeg troede, det var lukket.
ๆ ว่างก็ทำ ไม่ว่างก็ไม่ทำ
Da jeg var tretten eller fjorten.
นี่รถตำรวจนะคะเนี่ย อืม อืม สวยมาก
Nå. Så kan man bare se, nå, så er jeg måske lidt ude på cykel. Det er lige til noget.
นี่มอเตอร์ไวน์นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ เป้าเฮา
Og, og jeg kan godt mærke det.
ดูต้นไม้ดอกเต็มต้นค่ะ
Ja. Ja. Jeg tror ikke, jeg er vant, jeg, jeg tror slet ikke, jeg er vant til, at mennesker sådan begynder at spise kage fra andre mennesker. Jeg ved, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Det er sådan, you're a mess. At du. Ja, det er så også. Øh, ja. Jamen, det er det, det er det.
<chuckles>
Så er jeg sådan lidt.
ก็แม่กาวไม่ทำนี่ เนี่ยหายไปตั้งกี่เดือนเนี่ย ตั้งแต่พี่ไม่ได้เจอเนี่ย ไม่ตก ไม่ตกสาม ไม่ตกสี่ห้าเดือนแล้วเหรอแม่กาว พอตั้งแต่ไปเมืองไทยก็ตั้งปีที่แล้ว ปีที่แล้วใช่ไหม หรือปีนี้ ปีที่แล้วสิ ได้ข่าวว่ามีน้องอีกเหรอ ผู้หญิงหรือผู้ชาย อัปเดตมั้งนะ อัปเดตมั้งนะ ย่าจะได้เห็นหลาน ทางนี้กำลังดื้อเลย กำลังซนเลย ย่าก็มีสองคนแล้วนะ
Næste stop, Broenge.
ไทก้าก็มีน้อง ห่างกันปีหนึ่ง เคยอุบลขอบคุณจ้าสวัสดีนะจ๊ะ หลังบ้านก็ไม่ได้เข้าไปดู ไม่มีเวลางานเยอะช่วงนี้ งานเยอะมาก วันนี้ไปหาหมอเสร็จก็คงกลับถึงบ้านก็คงประมาณ สิบเอ็ดโมง ก็ต้องไปทำงานอีกนะ วันนี้สงสัยเลิกห้าโมงหกโมงเย็น เพราะว่างานเยอะ พรุ่งนี้ก็วันศุกร์แล้วเนาะ ต้องแพ็ค แพ็คไส้กรอก โอ้ยผู้หญิง สุดยอดเลย ผู้หญิง ผู้หญิง เอ่อ น้องนิลิน เออ ไทก้ากับนิลิน ตอนนี้เขาก็ได้ขวบ ขวบกว่าแล้วนิลิน ไทก้าก็สองขวบกว่า กำลัง กำลังซนเลย ทั้งพี่ทั้งน้องบีบคอกัน <laughs> เออ
Næste stop, Vejlebrovej.
นี่ย่าไม่ได้เจอเกือบสองอาทิตย์แล้วนี่ เขาออกจากบ้านย่าไปแล้ว เขาย้ายไปอยู่บ้านเขาต่างหาก โอ้ยแถวนี้เขาทำหมดแล้วเนี่ย นี่ โอ้ไม่รู้ว่ากี่ปีไม่ได้ ไม่ได้นั่งรถเส้นนี้เลยอะ ตั้งแต่ ตั้งแต่โควิดมาไม่ได้นั่งเลย อืมขอบคุณทั้งห้าท่านนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ นี่ค่ะ ชมบรรยากาศยามเช้าที่เดนมาร์กนะคะทุกคน ตอนนี้เก้าโมงสิบ เอ้ย เก้าโมงเจ็ดนาที นี่ นี่ อันนี้ที่เป็นสะพานที่เป็นรางรถไฟนี่ก็ใหม่นะคะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่ารถไฟวิ่งได้หรือยัง เป็นทางรถไฟใหม่นะคะ ไม่ได้มานานเลย ก็จะประมาณนี้นะ โอ้ย ทุ่งดอกหญ้าตรงนี้สวยจังเลย มองออกไปข้างนอกนะทุกคนเห็นไหมคะ สวยมากเลยนะ โอ้ย สวยสวย ดูค่ะ
Næste stop, Taastrup Valbyvej, zone seksogtres.
<laughs> ใช่ไหม เออ เออ ตอนเช้าตอนเย็นคงเจียวเลยเนาะ <laughs> ถ้าเขาไปโรงเรียนก็ค่อยยังชั่วหน่อย <chuckles> ได้เบาหู <chuckles> <coughs> ถ่ายทำชีวิตเรานั่นแหละ ในครอบครัวนั่นแหละ ถ่ายไปเลย ว่าชีวิตเราอยู่เมืองนอกเป็นยังไง การมีครอบครัวการมีลูก มันวุ่นวาย <laughs> วุ่นวายดี <chuckles> ลงมั่งยัง ลงคลิปมั่งยัง พี่ก็ทำไปงั้นแหละแม่กาว ไม่ค่อยได้วิ่งหาเพื่อนก็ไม่ค่อยมีเพื่อนมา ของอย่างงี้มันแลกกันบางทีเราไปไปยันเหนื่อย บางทีเราไปยันเหนื่อยก็ นานๆจะมาหาเราสักทีนึง ก็เลยไม่วิ่งแล้วพักนี้ ย่า ย่านันหยุดวิ่ง พอหยุดวิ่งนะ ดู ดูคลิป เงียบกริบเลยอ่ะ ก็จะมาเฉพาะคนที่เราไปเนาะ
Næste stop, Køgevej.
ย่าก็เลยเหนื่อย เหนื่อยงานด้วย หน่วยงานก็เลย ก็แล้วแต่ว่า เอ่อ ใครจะมาเที่ยวหาเราเนาะ ถ้ามาเที่ยวหาเรา เราก็ไปเที่ยวหาเขา ก็ช่วย ๆ กันไป ใช่ค่ะ บรรยากาศข้างนอก ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ นะคะ แต่ว่าลมแรงแล้วก็ครึ้ม อากาศดี ลงบ้าง ลงบ้าง เดี๋ยวช่องจะเงียบนานๆลงก็ได้ อาทิตย์ละคลิปก็ยังดี ตัวเล็กหลับแล้วก็ถ่ายแถวข้างๆบ้านแหละ หรือทำกับข้าวหรือทำอะไรก็ได้ เดี๋ยวบ้านเราปลิว <laughs> เออ อาทิตย์ละคลิปก็ยังดีแม่กาวลงไปเหอะทำทิ้งเอาไว้ พอลูกโตหมดเราก็จะได้มาเต็มที่เพราะว่าเราผ่านแล้วอะ พอลูกเขาโตเราก็จะได้ เอ่อ ได้ทำเต็มที่ อนาคตเผื่อมีรายได้ <laughs> ตอน ตอนนี้ ตอน ตอนนี้ต้องบอกว่าแม่กาวลูกหกใช่ไหม ลูกเยอะก็ดี แต่ก็เหนื่อยเราหน่อย
Næste stop, City to.
บ้านไม่เงียบเหงา ตอนนี้ย่าเหงาเหงาอยู่คนเดียว บ้านหลังก็ใหญ่เนาะ เวลามีลูกอยู่ด้วยก็รำคาญ หงุดหงิด เหนื่อย ต้องมาเก็บกวาดตามตูดเขา เวลาเขาไม่อยู่เราก็เหงาได้อีตอนนี้ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ เห็นตึกโน่นไหมคะ ข้างหน้านู่นน่ะ นั่นเขาก็สร้างใหม่นะคะ สิทิชุนะคะเนี่ย สิทิชุ เป็นห้าง เออ เออ เป็นห้างค่ะ รอบนอก ก็ทำทำลงไปเหอะแม่กาว อาทิตย์ละคลิปสองอาทิตย์คลิปก็ยังดี ย่าตอนนี้ไม่คิดแล้วว่าใครใครจะมาดูไม่มาดูเนาะ อ้าวรถวิ่งเข้าช่องไหนเนี่ยอีตอนนี้ ดู อันนี้เขาเขาสร้างใหม่นะเนี่ยยังสร้างไม่เสร็จเลยตึกเนี่ย สร้างใหม่ โอ้ไม่ได้มานานมากพี่น้อง หมอเหมอก็ไม่ค่อยได้มาหา เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องนั่งรถสายนี้กลับ ดีหน่อยคนเงียบบนรถเอ่อบนรถบัสไม่ค่อยมีคน มีแต่เสียงเราคุยคนเดียว <laughs> เราก็จะลงแล้วลงป้ายไหนดี เราไปลงข้างในดีกว่า เพราะว่าหมออยู่ข้างในนี่แหละ เดี๋ยวเขาก็ ดูตรงนี้รถเยอะมาก เนี่ย เนี่ยเขาสร้างใหม่ทั้งนั้นเลย มา อพาร์ตเมนต์ทั้งนั้น ยังสร้างไม่เสร็จดีเลย ดูแลตัวเองนะแม่กาวนะ ขอบคุณมากๆเลย ไปไปไปดูลูก พักผ่อน คิดถึงนะ คิดถึงนะ ดูแลตัวเอง
Næste stop, Høje Taastrup Station.
ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้เป็นสถานีรถรถไฟนะคะ สถานีรถไฟ สถานีรถบัสนี่ รถไฟนี่ก็วิ่งไปเยอรมันได้นะคะ ทางโน้นเนาะ เดี๋ยวเราไปหาหมอ นะคะ
ये डॉग वाले इसको स्मार्ट टीवी बनाना है।
คนเยอะมาก ไปค่ะหาหมอกัน รถกระเช้า ใช้มือถือนะคะ ไม่ได้ใช้ไม้ถือกล้อง ก็อาจจะสั่นต้องขอโทษด้วยนะคะ นี่ค่ะร้าน ขายผลไม้ขายของ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมง มาหาหมอ ดูตึกนี่ค่ะ สวยไหมคะ ขากลับก็จะได้เข้าไปซื้อของนะคะทุกคน เรมาชูน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่ประตูเข้า ขอบคุณนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. See you next live. มาหาหมอค่ะ มาหาหมอ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ